สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมหมู่บ้านอะไรชัยพฤกษ์ใช่ไหม
ชัยพฤกษ์
หมู่บ้านชัยพฤกษ์ครับหมู่บ้านนี้อยู่ เส้นตกจาก บางพี จากบางปูไปบางพีนะครับ จากแพร่กษาไปบางพีครับ อยู่ซ้ายมือครับขามาถ้าเราเดินทางมาจากวัดหลวงพ่อโตบางพีแล้วก็หมู่บ้านนี้อยู่ซ้ายมือครับ สวยงามมากครับมีแต่หลังใหญ่ๆถนนก็สวยงามถนนมีดอกไม้ประดับประดาไปตลอดแนวสายเลยครับ บ้านก็มีแต่หลังโตๆเลยครับ น่าอยู่มากครับต้นไม้ก็เยอะ ดูสิครับท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามมากครับ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาในหมู่บ้านนี้ก็เลย ถ่ายทอดออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่ามันสวยงามมากๆเลยครับ นี่ครับ เป็นหมู่บ้านชัยพฤกษ์ อยู่ระหว่างบางพีกับแพร่กษาครับ เส้นไปวัดหลวงพ่อโตครับ สวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็ดีมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ก็เยอะครับ ดูแล้วร่มรื่นมากครับนี่มีสนาม ศาลานั่งพักผ่อนด้วยครับ มีต้นไม้ แล้วก็มีสะพาน เดินเล่นแล้วก็มีที่ออกกำลังกายของลูกบ้านเลยครับ นี่ครับ ซ้ายมือเรานี่โอ้โห เป็นที่ลู่วิ่งครับท่านผู้ชม ที่ออกกำลังกายนี่ครับ อาจจะมันสะท้อนแสงครับ สวยงามมากครับ กลางถนนก็มีดอกไม้ ขอบก็มีต้นไม้ประดับประดา ได้สวยงามเป็นสัดส่วนครับน่าอยู่มากเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากครับท่านผู้ชม ไปก่อนครับให้ลูกบ้านเข้าไปก่อนแล้วก็ไปช้าๆ มีปิดประกาศขายเลยครับจน60 90 วา 330 ตารางเมตร ใหญ่มากครับท่านผู้ชม มีแต่หลังใหญ่ๆแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากครับ กว้างมาก ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะ ดูแล้วร่มรื่นและน่าอยู่มากๆนะครับท่านผู้ชม ความยาวนี่เป็นกิโลเลยครับตั้งแต่ทางเข้าหน้าป้อมยามแล้วก็มาถึงหลังสุดท้ายของหมู่บ้านครับ นี่ครับถึงป้อมยามแล้วขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับเราต้องแลกบัตรแล้วก็ออกจากหมู่บ้านแล้วครับสวัสดีครับ